ค่ะ สวัสดีค่ะ Dalik channel วันนี้ชวนเพื่อนๆตุนสมุนไพรขัดตัวขัดผิวมาร์กเหมือนมาร์กตัวมาร์กหน้าไปด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยให้ผิวเพื่อนๆมีสาบสาวแล้วก็เนียนสวยตลอดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ไม่ยอมแก่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขามเปียกนะคะเพื่อนๆก็แช่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็มาคั้นกรองเอาแต่เนื้อมะขามนะคะ ขมิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นแล้วก็คั้นเอากรองเอาแต่น้ำนะคะ ขมิ้นมาปั่นแล้วเดี๋ยวเราไปกรองใช้นมรสจืดแทนสดนะคะ ใช้เป็นกล่องหรือว่าเป็นขวดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี้ทุกอย่างที่เรากรองมาแล้วนะคะ มารวมกันทั้งนมขมิ้นมะขามเปียก แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวไปนะคะ จนกว่าจะได้ ให้แห้งแล้วเหนียวๆเป็นสมุนไพรอย่างเดียวเลยนะคะ เอาน้ำผึ้งหลังจากที่เราตั้ง ไฟอ่อนๆสมุนไพรเราก็เริ่มแห้งให้ใส่น้ำผึ้งลงไป 2-3 ช้อนนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ไปดูกันค่ะ สมุนไพรที่เราได้ตุ๋นไว้ตอนนี้แห้งแล้ว แล้วเราจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กะเอาเลยค่ะ อย่างนี้เลยใส่ลงไป น้ำผึ้งก็จะมีทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ผิวไม่แห้งกร้าน ช่วยบำรุงค่ะ ก็เรามาทดลองเลยนะคะ ที่สมุนไพรที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ ก็เราเอามาทา ที่แขนเวลาเราสปาตัวนะคะ หรือหน้าก็ใช้ได้นะคะ หน้าก็พอกไว้ได้ค่ะ อันนี้สมุนไพรมีขมิ้น แล้วก็มีมะขามเปียกน้ำผึ้งนมนะคะ ช่วยถนอมผิวให้ผิวเราไม่แห้งกร้านนะคะ ถึงจะอายุเยอะขนาดไหนผิวเราก็ยังเต่งตึง แล้วก็ยังไม่แห้งกร้าน มีเสน่ห์สาวคือมี เขาเรียกว่ามีสาบสาวนะคะ ลองเพื่อนเพื่อนลองทำดูนะคะ สูตรนี้ทำขายได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆถูแล้วก็พักไว้เหมือนมาร์กไปในตัวด้วยก็ดีนะคะ เสร็จแล้วพอไปล้างอาบน้ำ ผิวเราก็จะเนียนสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวจะเนียนสวย ก็สาธิตให้ดูแล้วก็ไปล้างนะคะ ไปล้างออกมาผิวจะเนียนอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเทียบกันกับครีมทางที่ไม่ได้ขัดนะคะ แต่ว่าปกติบุณณดาก็จะใช้ตลอดอยู่แล้วค่ะ ใช้สมุนไพรตลอดทั้งหน้าและตัว ใช้มาตลอดนะคะ ไม่เคยใช้ครีมอะไรกับเขานะคะ ก็คือทำเองสูตรนี้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็ทำใส่กระปุกแล้วก็ขายได้ค่ะ สมุนไพรค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจ Dalik Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย